พ่อแม่พี่น้องครับ โอกาสในการเลือกอนาคตในการสร้างสรรค์อนาคตของประเทศไทยอยู่ในมือทุกท่านการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ เป็นการเลือกตั้งระหว่างพลังของ ความเจริญก้าวหน้ากับพลังที่ต้องการฉุดรั้งประเทศไทยไว้ให้อยู่ที่เดิม ทีมผู้บริหารประเทศของเราทีมรัฐบาลประชาชน ที่เราคัดสรรบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในทุกแขนง เพื่อบริหารประเทศเพื่อนำพาความเจริญก้าวหน้าสู่ประเทศไทย ทีมบริหารประเทศ ที่ ไม่ได้มาจาก โควต้าบ้านใหญ่สส กลุ่มไหนรวมตัวกันได้แปดคนได้เก้าคนได้ตำแหน่งรัฐมนตรีหนึ่งตำแหน่ง ทำให้ เราไม่สามารถมีทีมผู้บริหารประเทศที่มีความรู้ความสามารถมีเจตจำนงแน่วแน่ที่จะมาขับเคลื่อนประเทศไทย แปดกุมภาพันธ์ครับเลือกตั้งครั้งนี้ เป็นการเลือก ระหว่าง รัฐบาลที่มีพรรคภูมิใจไทย เป็นผู้จัดตั้งกับรัฐบาลที่มีพรรคประชาชนเป็นผู้จัดตั้ง นี่คืออนาคตของประเทศนี่คือทางเลือกของประเทศขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้องครับอยากเห็น พรรคไหนเป็นคนจัดตั้งรัฐบาล ระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชน ถ้าใครเชื่อเหมือนพวกเราว่าประเทศไทยดีกว่านี้ได้ ขอโอกาส ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เลือกสส แต่เป็นการเลือกนายกรัฐมนตรีแต่เป็นการเลือกอนาคตของประเทศ เชิญชวนกันไปเลือกตั้งอีกครั้งวันที่แปดกุมภาพันธ์